เอาละครับก็สำหรับข่าวสารแวดวงลูกหนังในค่ำคืนนี้ครับก็ยังคงอยู่กับทีมลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและก็เรียบร้อยนะครับหมดช่วงโปรแกรมทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยครับบอลลีกก็ทยอยกลับมานะครับเปิดทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งและวันนี้นะครับก็เน้นและก็เจาะจงไปที่ลิเวอร์พูลนะครับก็ซึ่งสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็เตรียมกลับมาลงฟาดแข้งครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับในช่วงโปรแกรมกลางสัปดาห์ซึ่งก็ไม่ได้เตะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับไปอัดอยู่แบบช่วงกลางสัปดาห์ไปเลยแล้วก็จะพามาดูกันนะครับอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับหลังจากเดินทางกลับมาจากแคมป์ทีมชาตินะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ดูสถานการณ์นะครับณปัจจุบันของลิเวอร์พูลครับว่ามีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจกันบ้างครับแล้ววันนี้ก็จะพาไปเจาะแล้วก็ไปดูกันครับกับข่าวสารแวดวงลูกหนังวันนี้ครับก็สำหรับทัพหงแดงนะครับก็ต้องเจอเรื่องกังวลอย่างมากนะครับเพราะว่าอลิสันเบเกอร์กับไรอันกาเฟนแบกเนี่ยก็มีปัญหาเดี้ยงนะครับในการเล่นให้บ้านเกิดแต่จะหนักหนาสาหัสมากแค่ไหนนะครับสาวกเดอะคอปเนี่ยก็ต้องลุ้นกันตลอดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เลยขณะเดียวกันผู้เล่น key man หลายคนเนี่ยก็อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายครับยังต้องพลาดนะครับช่วยต้นสังกัดอีกหลายแมตช์เลยแต่กระนั้นครับก็อาจจะมีบางคนที่ฟิตทันนะครับพร้อมลงสนามในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้พบกับเอฟเวอร์ตันนะครับในสนามแอนฟิลด์ในวันพุธที่สองเมษายนที่จะถึงนี้แหละครับก็เพื่อให้แฟนหงส์นะครับได้รับรู้สถานการณ์นะครับล่าสุดแล้วก็ปัจจุบันของผู้เล่นสำคัญของทีมว่าหายเจ็บกันหรือยังครับและพร้อมลงสนามเมื่อไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับของการลุ้นแชมป์แล้วซึ่งก็มีความหมายอย่างมากครับอัปเดตอาการของคนแรกเลยแล้วกันนะครับค่อนข้างสำคัญอลิสันเบเกอร์นะครับก็มีการกระทบกระเทือนนะครับที่ศีรษะครับนายด่านมือหนึ่งของลิเวอร์พูลครับต้องถอนตัวออกจากทีมชาติบราซิลนะครับหลังจากได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะนะครับจากเกมคัดเลือกบอลโลกครับที่ชนะโคลัมเบียมาได้ สองหนึ่ง ครับอย่างไรก็ตามอลิสันเบเกอร์ครับก็ยืนยันครับหลังจากกลับมาพักฟื้นกับต้นสังกัดว่าตนเนี่ยสบายดีและพร้อมลงสนามให้กับหงแดงโดยคาดว่าจะเป็นแมตช์ที่ว่ารับมือกับเอฟเวอร์ตันนะครับในกลางสัปดาห์นั่นแหละ ส่วนอีกคนครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวสำคัญเลยครับไรอันกราเฟนแบร์กครับก็มีปัญหาในเรื่องของความฟิตครับกราเฟนแบร์กเนี่ยก็จำต้องถอนตัวออกจากการเล่นให้เนเธอร์แลนด์นะครับหลังจากได้พักเพียงแค่สองวันก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องสภาพของความฟิตครับจากการที่ช่วยต้นสังกัดดวลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศนะโดยเขาเนี่ยก็หวนกลับมาที่สโมสรครับเพื่อที่จะได้ใช้เวลานะครับพักฟื้นร่างกายแล้วก็ทำให้มีโอกาสครับที่จะกลับมาฟิตแบบเต็มที่ได้สำหรับแมตช์นะครับที่จะปะทะกับเอฟเวอร์ตันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์และอีกคนหนึ่งครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวสำคัญของทีมมานานนมเหลือเกินครับแบ็คขวาเท้าช่างทองครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับก็มีปัญหาในเรื่องของข้อเท้าครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับได้รับการบาดเจ็บข้อเท้ามาจากในเกมที่ดวลกับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยจากการตรวจสแกนเบื้องต้นครับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงอะไรมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยซีซั่นนี้ของรองเทนก็ยังไม่จบครับและคาดว่านักเตะเนี่ยจะหวนกลับมาลงสนามได้ในช่วงประมาณหลายๆสัปดาห์ต่อจากนี้ โดยอาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะกลับมาเล่นได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้เลยครับถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นนักเตะก็อาจจะกลับมาเล่นในเกมที่ว่าพบกับเลสเตอร์ซิตี้ก็คือ ยี่สิบ เมษายน หรือว่าเจอกับสเปอร์นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็ได้ครับและอีกคนหนึ่งนะครับขาดเข้าไปก็ไม่ได้ครับยังไงก็เป็น key man เช่นกันคอนเนอร์แบดรีครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อหลังต้นขาครับแบดรีนะครับก็พลาดลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมา หก นัดแล้วนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาและยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในเร็วๆนี้ครับโดยช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยไมเคิลโอนิลนะครับผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเนี่ยชื่อว่านักเตะนะครับจะกลับมาได้ก่อนจบฤดูกาลครับโดยก่อนหน้านี้นั้นเจ้าตัวเนี่ยก็เคยพลาดลงเล่น แปด นัดนะครับในช่วงต้นซีซั่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บเดิมนี่แหละโดยตอนนี้เดอะเรดก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้และอีกคนนึงครับสำคัญเช่นกันโจโกเมสนะครับก็มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาครับอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญอย่างโกเมสนะครับต้องเจอกับอาการบาดเจ็บหนักนะครับจนถึงขั้นผ่าตัดเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาครับโดยคาดว่าเขาคงไม่สามารถกลับมาลงสนามได้นะครับในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์เนี่ยก็เชื่อว่าซีซั่นของนักเตะยังไม่จบแต่ก็คงไม่เสี่ยงนะครับที่จะรีบใช้งานเขาแน่นอนและอีกคนหนึ่งนะครับเป็นดาวรุ่งเช่นกันซึ่งก็สำคัญเช่นกันครับไทเลอร์มอร์ตันมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ครับมอร์ตันก็ประสบความสำเร็จนะครับในการผ่าตัดหัวไหล่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์และคาดว่าเขาเนี่ยต้องพักฟื้นร่างกายอย่างน้อย สาม เดือนนั่นทำให้นักเตะครับก็หมดสิทธิ์ช่วยทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งรายนี้นะครับโดยอาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงประมาณเดือนธันวาคมและเขากับสโมสรครับเห็นพ้องต้องกันว่าต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับด้วยการผ่าตัดและคาดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นครับจนสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้ในอีกครั้งนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เอาละนะครับและนี่ก็คือการอัปเดตอาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับว่านักเตะคนไหนเป็นยังไงบ้างที่บาดเจ็บไปแล้วครับอาการเป็นไงจะหายเมื่อไหร่นะครับซึ่งแต่ละคนก็ได้รับการผ่าตัดและก็ได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดีละบางคนก็จะกลับมาเล่นได้ในอีกเร็ววันนี่แหละนะครับส่วนบางคนก็ต้องปิดเทอมซีซั่นนี้ไปเลยนะครับและพี่ๆครับแฟนลิเวอร์พูลครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอยากจะให้ใครกลับมานะครับอยากจะเห็นใครกลับมาซ้อมกับทีมแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์และพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ